เว็บเดียวที่กล้าให้เพียงท่านเป็นสมาชิกกับเราทัวร์นาเมนต์ชิงรางวัลถึง 400,000 ทุกสัปดาห์ที่เดียวในไทยที่กล้าให้เพราะเราคืออันดับหนึ่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับผม ให้เสียงภาษาไทยโดย เซียนโก๊ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่อายุ 20 ปีขึ้นไป เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวีดัสสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับเกม ลัคกี้เนโกะ นะครับ มาถึงเลยนะจ๊ะ เข้าไปเริ่มเกมครับ เริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลย อย่ารอช้าครับ อยู่ที่ bet 50 บาทอยู่แล้วนะครับ โอ้โห สบายๆ กดกันไปรัวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ ลัคกี้เนโกะ จากค่าย พีจี สล็อต ส่งเข้าประกวดเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยว่าซูชิแตกมาคูณ 2 จังหวะนี้แล้วอะไรต่อหรือเปล่า มีครับ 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 แตกมาแล้ว ติดมาอีกครับ เอหยอดๆมาครับ สวย แต่10เรียงหน้าลงมานี่ลงมาทีนี้น่าจะเต็มหน้ากระดานนะครับ10เมื่อกี้นะ มาเรื่อยๆครับ มาเรียงๆครับ เอาหัวฟาดเตียง เอาขาฟาดบ่าครับ ไปยาวๆเลยครับ ลุ้น scatter เหมือนกันนะแบบนี้ โอ้โห ติดวายมาด้วย คูณ2สวยครับ นึกว่า scatter จะลงแบบแตกยาวๆแล้ว scatter ลงอะไรอย่างนี้ ไม่ลงครับ ติด10มาครับ ดอกนี้ scatter ลงแล้วว่ะ เอาเรื่องว่ะ คิดจะลงก็ลงเลยว่ะ โอ้โห มาครับ คูณ4ครับ กับ free spin ที่เหลืออีก7รอบ มา คูณ6แล้วครับ โอ้โห กำไรน้อยๆกินนานๆนะแบบนี้ กำไรน้อยๆกินนานๆเลยครับ คูณ10แล้วครับ คูณ14ครับเหลืออีก free spin เดียว16ครับ คูณ16กับ free spin สุดท้ายครับ เฮ้ย มีอีก 1,760 บาทครับ กำไรน้อยๆครับ กินนานๆครับ อย่าวู่วามครับ เดี๋ยวแตกเอา ตอนนี้กำไรมาแล้ว 2,000 กว่าบาทนะครับ ตอนแรกมีอยู่ประมาณ 8,000 นิดๆนะครับ 8,200 8,300 นะครับ คูณ2มาครับ กำไรน้อยๆ กินนานๆครับแบบนี้ ติดเคหยอดๆมา เค โอ้โห ติดมาด้วย เจ ลงมา10อีกครับ10กับซูชิครับ มีวายด้วยครับวายช่วยเหลือ โอ้โห แตกดีเหลือเกินครับเกมนี้ครับ ลัคกี้เนโกะโกโกะนะครับ มาเลยมาเลย ใครอยากเล่นก็มาเลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์ อยากรู้อะไรก็ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห บอกเลย ยาวไปยาวไป เจหยอดหยอดติดคูณ10มาด้วยครับ คูณ10อะไรลงอีก ไม่มีแล้วครับ ติดคูณ12ครับ ติดคูณ12มาครับ แตกอีกครับ แมว 2,400เอาเรื่องว่ะ เงินรางวัล super mega ครับ 2,500 ครับ โอ้โห ตอนนี้ถือว่ากำไรมาแล้วนะครับ 4,000 แล้วครับ4,000ครับกูนับเลขในใจดังเหลือเกินนะ มายาวๆติดเสพมาด้วย โอ้โห คูณ4ครับ อะไรจะลงอีกเปล่า ติดคิวมาครับ10 บาท โอ้สวยงามเงินรางวัลก้อนโตบวกมา 1,510 บาทนะครับ ไปยาวๆเลยแบบนี้ ไปอีกไปอีกอย่าเกลืออย่าเกลืออย่าเกลือนานเกลือนานเกินไปแล้ว ติดไหมลูกพ่อไม่ติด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 เยอะจริงๆเฮียปล่อยสกูโล่งเลย บวกมา 5,000 แล้วนะครับแบบนี้ ชิวๆไปเลยครับ เกลือเยอะเหมือนกันครับซูชิดอกนี้ติดคูณ2มาด้วยครับ 1,380 บาทครับ คูณ4ครับ 1,550 บาทนะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ